จับมือจับมือเสียหัน จับมือมา โอ้จอย จอยจอยนี่จอยนี่จอยออกจอยออก จอยออกนี่จอย
เอาหำแปะ แคละ
ฮับ นี่หำนี่เฉียกแคลดออกมานี่
มันบ่เนาะบ่หายเนาะ
หำเออ สวัสดีครับผมแบก ผมแบก สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบก คือตอนนี้ผมก็ อยู่บ้านของผมเองนะท่านผู้ชมมันเป็นบ้านผมที่อยู่เวียงจันทน์เห็นไหมทุกคน นั่นก็เป็นรถผมเอง ตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปดู สวนหลังบ้านผมนะที่ผมเลี้ยงสัตว์ไว้มีก็หลายอย่างนะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นงัว เป็นควาย เป็นนกกระจอก แล้วก็เป็นโอ้ยหลายอย่างนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาให้ทุกคนเบิ่งนะ นี่ก็เป็น นกกระจอกที่ผมเลี้ยงไว้ เลี้ยงนกกระจอกแต่ผมไม่
ระวังมันซับหัวเด้อ
นี่ไงท่านผู้ชมมันเป็น ไก่นะไก่เอ้ยนกกระจอก
ห้ามเข้าไกลนะเนี่ย ซับได้น่ะ
ซับก็ซับมันขึ้นเดียวซับขึ้นนะนี่
บิ๊กมันซับได้บิ๊ก
ซับขึ้นนะสิเป็นหยัง
ทำไมมันสิซับกล้องอะนะ
ซับก็ซับนะ ไอ้ซับขึ้นนะ
เวียดมันถ่ายดิ
ดูท่านผู้ชมตัวบักใหญ่นะ มาซับขึ้นนะนี่
มันคือว่ามันสิมีผักให้มัน
ผู้ตัวบักใหญ่นะท่านผู้ชม
เออปกติต้องมีพักให้มัน
นี่ก็เป็น ที่ผมเลี้ยงเองนั่นแหละ
ใช่ปีมันนะตีนบักใหญ่
จุกจุกจุกจิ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 กจุกจิก
บิ๊กยัง
จุกรูจุกรู จุกรู
มันโดดออกมาตีลังกาแปะ
นี่ก็เป็น
มามาสู่แม่
นก นี่ก็เป็นม้านะท่านผู้ชม เซียนมากเลยนะเพราะว่าสุพนาเคยติดม้ามาก่อนบอกว่าเลี้ยงม้าตะกี้เด้
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เลี้ยงม้าก็เลยแบบติดม้าบ่ยอมไปใช้
อันนี้ลา
นี่ก็เป็นม้าบ่ม้าด้วยนี่
เอ้า ลา ขอลาไปก่อนเด้อ
นี่ม้า นี่เป็นอิหยังวะงัวยังวะเขินนี่
งัวแคะ
งัวแค่
บ่เป็นงัวแขะนะเขาเอิ้นอิหยังวะ
งัวยุ้ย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 
เด้เขาเจ้าเขียนงัวแคะ
งัวแขะโอ
ถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษแม่น
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียเทรสโบรโจ
ออสเตรเลียนบราฟรอส
นี่ก็เป็น
แบลฟอร์ด
ลานะท่านผู้ชม หรือเอื้อนอย่างหนึ่งว่าม้าเตี้ย
ไม่น่าหักเนาะ
อันนี้มาแคะตัวเมื่อกี้มันลา
มานี่
ทุย
มอ
พูนพูนพูน
อ๋ออันนั้นเอิ้นงัว
แต่ทิ้งเธอ
การให้อาหารสัตว์ทุกชนิด
ทุนระพุชโจ
มันถามให้
ซาแน่ผมหัน
ทรงมันเท่เกิน
คือหยาบแท้ เตี้ยได้ใส่ฮะเนาะ
คนซื้อต้องเข้าแล้ววันนี้นะ
ว้า อิสตมบะ แน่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 ไปยังอะไรน่ะไปเกลือเกลียเกี่ยวไหม
เอามันล้มเหรอ
ร้อนเกลือของดิ
เดี๋ยวมันคันหลัง เออกระหลาดอยู่เลย ก็จะเลี้ยงอยู่แล้ว
นี่ก็เป็นเครื่องบินส่วนตัวผมเองท่านผู้ชมที่ผมขี่มาไง
บ่ถ่ายเอางัวนี่
โอ้ยงัวอยู่หลังบ้านเขาบ่อึด นี่ก็เป็นยนต์นะท่านผู้ชม โอ้คือเลยเว้ย โอ้ คือฮีเลยเว้ยหน้ากับฮีแยกบ่ออกเลย
โตกห้อง
โอ้เบิ่งอันนี้เว้ยมาเบิ่งอันนี้เว้ย นกกก นี่เห็นไหมท่านผู้ชม มาเบิ่งนกนะท่านผู้ชมนกกก นกกก มันเป็นนกอะไรวะนกกกวะเอ้าอีหยังวะนี่ นี่ท่านผู้ชม
เอาตัวตัว ก็ได้
มันแล่นมาใส่ผมเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหม นก นกกก นกกก
เย่
ตุระโจโจจะรำเจโจโจ จะระเจโจจีโจโจ
วู้
โจโจโจเจโอ้ยคือสิบินมานี่ยังวะต้นยังวะ ต้นยังวะนี่วะ โอ้อูดอูดอูด อูด
ว่ามันโดดซับจีแล้วหนู
แม่นว่าอูดวะนี่
เงินแท้
ยังว่าเขาเอิ่นว่านี่วะ อูดนะท่านผู้ชมเอ้ายังวะนี่ อูหมี มีหมีนะท่านผู้ชม แต่มันเข่าบ่ได้นะ มีหมีนำโซแต่มันเข่าบ่ได้
เนี่ยตัวนั้น
หมี
อันปากกาคืออย่างว่าอันปากกา
นี่เด้อันปากกาแต่แสบเนาะแขวเย็นขนาด
อันปากกา
เอ้ยมันเบิ้ง
เฮ้
ปากกาปากกา
ปากกาปากกาปากกา มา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 
นี่ท่านผู้ชมทุกคนอาจจะเอ้ากูไม่เคยเห็นด้วยนี่
โอ้งามเลย
อู้
มาใส่มัดออกมาก็ได้ได้แล้ว
ไม่เคยเห็นด้วยนี่
เออบอเอาเลตนามาก็ได้
โอ้มันคือปีกกว้างใช่ปะ
เอาครีมมาได้มา
ป้านั่นถูกบ่
จัดเอาหน่อยเดียวที่
โอ้ยหัวมันคือขึ้นเนาะ
โอ้เห็นแต่ในปุ่มอันนั้นนะ
วีออกแล้วหันออกแล้วนะ
ในปุ่ม ตอนประถม เพิ่งขึ้นเบิ้ง โอ้มินเขาไปใกล้ไปได้ที่มินมันชัดเลยนะฮะ นี่มินใช่ไหม เพื่ออะไร ก็มีสัตว์หลายอย่างนะท่านผู้ชมไปย่างเลาะก่อน โสภณานี่เป็นคนที่เซียนสัตว์เนาะเพราะว่าคลิปเพิ่นแต่ละคลิปนะ มักไปเอาสัตว์ป่ามากินเนาะ
เอ๊ะ
แบบไปล่าสัตว์ป่าอะไรก็ไปซื้อสัตว์ป่าฮะ
โมเมนต์ละ มิ้นมิ้น มิ้น
อิหยัง โอ้
มิ้น
มิน
โอ้หนับมีหนับมาครับ โอ้ยังนี่
เอ้า จอนพรบ่วะ
โอ้
จอนพรดินี่
เมียแคท
จอนพรบ่วะตัวนี้มันบริยานงูเด้นี่ เอาต้นบริยานงูกับตัวเนี้ยเสียงมันเห่าคือหมานี่ เมียแคท
เมื่อยไหมแคทมีแคท เออน่าหักเว้ยตัวนี้
มันเสียงมันคือหมานี่
ทำดูเดี๋ยว เอามันบ่ปีนออกวะ
บ่
มันออกได้นี่ มันออกได้เลยบ่โอ้มันค่าสังกะสี
ออกได้ โอ้ยมีสัตว์หลายอย่างนะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นสวนหลังบ้านผมเอง
ลูกกบอยู่แล้ว
อู้ยังวะจิงโจ้วะหรือกระต่ายวะ ยังวะ
มีล่าเออมาล่า
ยังวะ อู้มาล่าแซ่บได้
เฮ้ยอันนั้นมันของบีจีนก็อันยาง
อู้ขากเปิดตู้มาสิเป็นกระต่ายก็เป็นสิเป็นจิงโจ้ก็บ่เป็น
หนูหนูพุก
จุ้ย อู้อันนี้ยังวะจิงโจ้
จิงโจ้ตัวนี้
จิงโจ้ จิงโจ้เสี่ยวโซพนาเนาะ
เอ๊ะอันนั้น เออยา อันนั้นจริงใจ อันนี้จริงจัง
จริงใจแห้ง
จิงโจ้นอนอยู่พี่
อันนี้ก็ลูกมัน
เห็นปะเดี๋ยวพี่โอ้ทานอนเอ๊ะ
โจ้โจ้โอ้ยจิงโจ้ จิงโจ้เอ้ย โอ้นอนกวนตีนอย่างนี้เว้ยจิงโจ้นี่
อย่านั้นจะคิดนะ
ตะเพงอะไรเนาะ
เดี๋ยว อันนี้ต่อนะ
จี้โจ้ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะท่านผู้ชมมันมีหลายนะ มันเป็นสวนสัตว์ที่ผมเลี้ยงมาเลี้ยงกับมือนั่นแหละก็คนมีเงินก็แบบ มันก็จะประมาณนั้นนี่ก็จะเป็น เป็นหมูนะท่านผู้ชม หมู เอายังวะนี่วะคือตัวใหญ่เถอะวะนี่นะ หนูอีชังนี่
ยัง เออยังวะ
หนูยังวะแม่งเปิ่นหมูหนูคือสีขากด้วย
หนูใหญ่
พี่หลือกันดิหนู
โอ้ตัวใหญ่แต่วะ
เอ้ยแบะ แบะแบะ แบะ โอ้ มาสามคน บอมาเวียงโดนเติบแล้ว มาเบียกหน่อยหนึ่งนะ มันเอาเข้ามาเนี่ย โอ้ ปิ้งแบะ มันจะกินปิ้งแบะ โอ้
หนูนี่นะตัวใหญ่
หนูยักษ์นะท่านผู้ชมอันนี้หนูยักษ์ จุกรูจุกรูเห็นบ่อยู่เบื้องนี่นะแต่มันบ่ออกมาให้เบิ่ง
ออกมาอยู่นี่อู้ตกใหญ่ตัวน่ะ
ซื้อ
โอ้ลืมไปมันลิงไกลๆมันดึงเลย
สเนเกอร์
ลิงบาน
นี่คืออะไร ลิงลมนะท่านผู้ชม โอ้ จับมือจับมือเซฮัน จับมือมา โอ้จอย จอยจอยนี่จอยนี่จอยออกจอยออก จอยออกนี่จอย
เอา เอาหำแปะ
ครับ นี่หำนี่เฉียกแคลดออกมานี่
บ่น้องบ่หายเนาะ
หำ
ลิงบ้านท่านอยู่ว่าความเป็น่
นี หำนี่เฉียกแคลดเนี่ย
บ่แม่น
อยู่ไหนพี่
โอ้งามเว้ย
ตัวได้คูณนะฮักดิ
สีมันงามนะ
ได้คูณนอน เฮ้ยอยู่
อยู่ ว่าภาษาแรกคูณตี
เอาตื่นแล้ว
ได้คูณ
ตัวนี้มันคือ
ชื่อเหมียนเดียว
ตัวนี้มันคือสีหัวใช่ไหมเขาเห็นตัวนี้ตัวหนังนี่กันดีๆตัวนี้มันบ่ปันไดมันก็สามารถจับเขาได้
ตัวละคุณ
ยามมุดออกที่บอก
โอ้ซุ่มไหนแถวน่ะเบิดอีหยังวะเบิดแต่เบิดตีนะ
เดี๋ยว
คือเดียว
มานี่มานี่มาเอาหำมาให้ทายนะ มานี่ มานี่ก่อน มา จุกูจุกู
โอ้
อ้าวเหี่ยวเฉยโอ้ มังคีมังคี
นิ่ง
มังคี
เหี่ยว
มังไม่ได้ขี้
no
มันเหี่ยว
นั่งบ่ขี้มังเหี่ยว
โอ้
โอ้ มังเหี่ยวเหรอ
แล่นไปเอาอีพอมังคีมังคีอยู่นั่นมันไม่ได้ขี้
มังเหี่ยว มันเหี่ยวโอ้มันมีคอย
มันมีโค้ย
โอ้มันเหี่ยว
เออมันสิออกมาแล้วมึงเฮ็ดอะไร
แรกป่ะ
ขันเหนียวมาเนี่ยมึงแต่โอ้หำเสียเว้ยมอนี่ สักได้ได้เว้ย เอามาเอาจับก็จับนะมา
บอกมันจะเอากล่องดิ
เอาไปเลยดิกูหายเลยกูบอกว่า
มันสิไปไทยนะ
เอ้ยเห็นมันเอาไปถ่ายในข้างหนึ่งนะมาส่งข้างหนึ่ง
ทุย
แต่อยู่เอาไปเซลฟี่เอ้ย
เอาไปเอา
เอาไปเซลฟี่ไปเอาอยู่เซลฟี่เยอะ
เอาจับเอา
อายุใดอยู่
เซลฟี่เยอะเซลฟี่
โอ้บอกโอ้ยโซ่เข้าใจเว้ย
โอ้
ตะเพงอ่ะดีเว้ย
เซลฟี่เซลฟี่โย
มันบอกกัดเว้ย
เซลฟี่เซลฟี่
โอ้ดังดังโม่เว้ย
ฮะ
ลีกดังมาเห็น ดังโม่ลีกดังมาเห็น
เอาดังไปสังเกตมันเป็นดังออกมาเลยบ่
เออเป็นซันนะ
มาถ่ายรูปนี่นะ
ลิงล่าห่อแบบตังแบบ
เดี๋ยวถ่ายรูปอยู่
เฮ็ด เต็มมะกรูด เปิดอยู่หันล้างรถอีก
ก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชมผมเดี๋ยวผมก็จะ ขอตัวกลับปากเซก่อนนะ เพราะว่าคิดฮอดนิต้าไงก็มาโดนเติบแล้ว ออกมาแล้วจากสวนสัตว์ ที่จะไปจากกันได้จะดึงเจ้าบ่ไหวบ่อยู่